ไอ้พี่ ยังยังครับยังยังยัง ยังก่อนยังก่อนเออมันยัง
นะ
เดี๋ยวสักก่อนสงกรานต์
ฮะ
สักก่อนสงกรานต์
ขอต้องการ
เออเออก่อนสงกรานต์ดีกว่ามันยัง สติกเกอร์นี้ไม่ค่อยออกเลยช่วงนี้
ว่าเอาก้อนใหญ่อะไรมาให้ ขอต้องการ
อืมก่อนต้องการนี่ก็พี่มันไม่จำเป็นอันเคลียร์ค่าของเขาก่อน
เอาจ้ะเดี๋ยวให้มาใหม่
ยึดน็อตช่วงล่าง เดี๋ยวต่อไฟสองป้ายออกมา ไฟ ต่อไฟสองด้าน ตรงนี้นะครับตรง ไฟสองป้ายนะครับ สองป้าย อ่า ยังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ที่ชมครับกด ติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ
เอาไปใส่ถังไป
ทางช่องร้านนำโชคประดับยนต์ตกแต่งรถยนต์
ไปใส่ใส่ถังขยะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรุงหน่อยแป๊บแป๊บนึง